เฮ้ยสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับทีม อันนี้ทีมอะไรครับ
หมอยทองวิทยา
โอเค เจอกับ อ่ากล้องคือเบี้ยวเดี๋ยวเฮ้ย
โอ้ย
บักเจ็ดล้มบอลครับท่านผู้ชม
เขาอยู่ตรงไหนก่อน
เอิ้นอดิศักดิ์อะ
ตรงกลางนี่มั้ง
นั่นยิงยิงบักเจ็ด
โอเค
สูเฮ็ดพองว่าเป็นชั่วโมงปุ่นอยู่ปุ่นวู้วันอันอันประชาชนเตะกับอนุบาลตอนนี้เอ่อกำลังวอร์มนะครับ ทีมหอยทอง เฟรมขึ้นไปเฟรมขึ้นไปเฟรมขึ้นไปนอนนอนขึ้นไป เวลาสิเบิร์ดแล้วบอกบิวนั่นใส่เกือบแล้วอยู่เอาแล้วไวแล้วครับตอนนี้ เจ้าบิววังเอิ้นไอ้ซัก เอิ้นเจมมาก็ได้นะอดิซักก็ได้ตัวนี้ออนทองโดนนะครับ
บิวมายืนหนาไหม
เอา
บิวมายืนหนา
ต้องเอียงวะ
บิวมายืนหนาบิวมันหมุนไว้ชิดหายสวัสดีครับ
บอลอยู่ที่เจ้าแชมป์นะครับ เจ้าแชมป์โยนโอ้โหไม่มีจุดหมายไม่มีเป้าหมายที่อะไรเลยอย่างนี้เอาแล้วโดนแล้วใส่เหมือนกันโอ้เจ็ดป้อยมุกยิงเนี่ย
ไอเฟรมยิง
งับมากดีใจนี่เด้อมือมาจับเนาะเจมส์เจมส์เจมส์บักเจมส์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 
โอ้กล่องเกี่ยวท่าน
หีแม่มึงเอ้ย
กล่องกล่องกล่องเกี่ยวท่าน
วู้บิวบองกันใช่ปะ
กล่องเกี่ยวท่านวะ
เฟรมไล่ไล่ไล่
เป็นลมไหม
เฟรมยืนหน้าโกเลยเฟรม
เฟียมไม่ต้องลงไม่ต้องลงเฟียมไม่ต้องไร
มึงไปยืนก็บักเจียดเลยนะอาจารย์เฮียนเฮียนเฮียนไปเฟรม
ถอยถอย
เฟรมไปยืนก็บักเจียดเลยตีคู่มาเลย
หามไรบอลยึดไรบอล
เออไปตีคู่บักเจียดเลยไป
หามไรบอลหามไรบอล
บักเฟรมมึงไปยืนก็บักเจียดเลยแม่ตั้งหนามันน่ะ
อืม
เจ๊จำจำอ๋อมันบ่เชื่อกูได้บักคานี่ก็ได้
มึงบอก เฮ้ย
จบละไปยืนคู่เจ็ดเลยนะให้บักแชมป์อยู่ไหนตัวใส่มือปัดจังสิไม่บิวปัดขึ้นหลังเรือ
อืมมันจะโดนอะ
เงี้ย
แมน
ปัดขึ้นหลังเลยสิ
หัดพระเจ้าอะ
โอ้มันตัวมันเกมบอลวะเกมตีคู่บักมังไปยืนคู่กับประตูเขาแหม
ป่วยอีกแล้วมัน
โอ้แชมป์แชมป์
จะมันเล่นนะอันตรายดิมัน
มันมั่วเลยโอ้ยขอโทษขอโทษครับแชมป์
นี่ครับเบอร์ 88 บิวบองนะครับ เขายังไม่โดนบอลเลยครับ นิกบิวบิว
เฮ้ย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 
ลง เอ้ย
เดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิงยิงนะเอ้ย
ว่าเขากันเลยวะ
เอ้อ
โอ้
เอาแซมเล่นลูกดิ
สามประสานสื่อสารกันแนวโอ้สามประสานมาสื่อสารกันเลยวะ
บิวบังบิวบังเนี่ยบักเจมโอ้โหโม่กูนั่นได้บอลอยู่
เขาสองหายสอง มีไม่ได้เขาดีเนี่ย
เจมส์ช่วยนิกบิวบัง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 ไปเอาบอลเลยบิวเข้ามาเล่นไปเอาเลยช่ำช่ำบิวบังคุณเฮ้ยช่วยบิวพักเอิกพักเอิกเฮ้ยเจ็บป่ะ
เต็มท้องเลย
เจ็บป่ะเจ็บป่ะเจ็บป่ะ
เกม
เออได้อยู่จัน
ไอ้
ต่อต่อใส่เอิกแนวต้องใส่ท้องแม่
มันกามาถือกว่า
นั่นประกันชีพก็เลย
วันนี้คือส่งมาข้างหน้าทีอะ
วันนี้เขาปั่นดิเฮ้ย ทำกับไผวะ
จำเสียอีหลีอันนี้เสียมันไม่ยันวัน
โอ้ มันบอกกับไผว่าเขาห้ำนะเขาเขาก็ห้ำซื้อ
อยู่ถอยออกมาพี่ช้ำช้ำโอ้โหเอ้ยช้ำพี่พี่อองลี่ใส่อะไรแล้วมาใส่คาตาน่าพี่
ให้ มาให้เขาพักคือพี่ไหมลงไปเฟรมยิ่งให้ทางนี้พักแล้วส่งไปเฟรมยิ่งอะ เออพี่แต่ว่า
อยู่ถอยออกมาเลยหมองมึงโล่งเลยเพื่อน
บิวบิวบุญมุมเลยมุมบุญ
ตัวเลนคือบาทเลยเอามังได้โล่งไปมองนั่น
เออมุมเลยไปมุมเลยบุญฉีกไปเลยแชมป์บิวไปบิวบิวไปบุญมุม
แชมป์ สวยสวยคุยอย่างนี้สิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอซื้อ
หมูกู
เอ๊ะที่ชนะเสือได้นี่
อยู่อยู่นี่แหละไม่ต้องไปไม่ต้องไป
อย่าที่ชที่ไม่เป็นไรชนะเสือที่ชนะเสือ
แชมป์
นาทีหนึ่งบิวไปฉีกไปบิวบิว
อยู่ตัวก็ต้องลงมาตัวออกไปคุณเลย
บิวฉีกไปฉีกไป ฉีกไปเลยฉีกไปฉีกไปบิวฉีกไปบิว
ไปไปแล้วแล้วแล้วมันออกแล้วมันออกแล้ว
นี่ครับโรนลโดครับซื้อตัวมาแพงนะครับเอาได้เอาได้เอาได้
ยิงเลยนะที่คิกโดนโดดกลางขาก่อนยิงยิงเฮ้ยช่วยเดี๋ยวมายิงของแชมป์
เช็คเซฟเหรอ
อืมเสียวิธีมันไม่อ่านบอลเลย
เออ ใครนะ
สลัดอยู่สลัดก็จับหัวอุ้ยตอนนั้นจ้า
บิวบิวบิว
ยังไปเลย เจมส์เจมส์เจมส์อุ้ยมึงก็ไปเลยแม่งมึงต้องลงไปหาเขาเขาเขียวออก
เห็นมือเห็นดูทีมว่ะ
เดี๋ยวถอยมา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 
เอาแล้วนี่เปิดอีกแล้วกองกลางห้องโง่ยเลยนี่
อุ้ย
สวยแล้ว ตายวันนี้
ออกออกไป
นี่
ยังขึ้นมาไฟเบียดยังกันน้องบอก
อะไรวะเฮ้ย
ยังมาแต่ย่อง ดีใจเลยกล้องจับไปที่คนนี้หน่อยครับ อ่ากองหน้าสามคนนี้เป็นกองหน้าที่
ตามประสาน
อนาคตไกล
ยังไม่ลงตัวครับเพิ่งเจอกันวันแรกครับโปรดดูติดตามตอนต่อไปนะครับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับท่านดอกท่านดอกไม่เข้าไปก้อนแบบเฟรม
เฟรมไปไหนนั่น
แดนลงดิเออมึงคนที่ไหนดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยไอ้บอกเฟรมกัน
เฟรมไปยังไงเฟรมไปไหนนั่นแล้วนี่เคลียร์อยู่ กองนะกองนะ
ไปไหมเนาะท่านเพื่อน
เอาใช่ไหม
พวกเขาได้
เฮ้ย
กล้องจับด้วยนะครับตรงนี้ช่วยเร็ว
โอ้โหโอ้โห
พวกเขาดอกคำเหมือนว่าจมทำงานมึง.